เราถ้าคิดเป็นเงินทุกลูกอ่ะมันก็ไม่ได้ไง
อิ่มมาแล้วกลับบ้านแล้ว
อิ่มแล้วกลับบ้านแล้ว เด็กๆปิดรั้ว
ป้าดนี่ค่ะ ครูนะคะครูเลยค่ะนี่ ทุเรียนนะคะ นี่โอ้ย เหมือนออนซอนพูนมันนะโอ้
ตาไม่เห็นค่ะ
สวัสดี
อุ้ยวันนี้ออก้ามาไหนลูก
คุณหมาปวดฉี่
มาปวดชีเอา
โอ้ยปวดฉี่โอ้ย
เราดูสวนพันไม้
โอ้ย โอ้ย
อู้ หมอนทอง อืมเยอะเลยอ่ะ มาสวนทุเรียน เห็นไหมสามร้อยสามสิบ นี่ค่ะมีเยอะเลย เราจะเอาไปปลูกนู่นมีเยอะเลย
คือมันกึ่งร่วน เขาเรียกว่ากึ่งกึ่งกึ่งดินร่วนอ่ะภาษาไทยเขาเรียกดินร่วน
ดินล้วน
ถ้าทั่วไปก็คือดินทรายที่มีทรายมี sand เยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ที่นี่จะเป็นดินร่วนแต่ว่าตัวเนื้อดินเนี่ยเมื่อโดนฝนแล้ว
พัดบอกฮุง
เมื่อโดนน้ำเมื่อเราเท water ลงไปเนี่ยมันจะเหนียวมากมันจะเป็น
เฮ้วอเตอร์
sticky เลย ครับผม มันประมาณนั้น
อ่ะดินแบบว่ามันขัง
โทษนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ย
เข้าใจดินมันอมน้ำมันไม่ระบาย
นี่เลยแต่ถ้ามันแห้งใช่ไหมครับมันจะหลุดร่อนออกไปเลยแล้วมันก็จะเป็นเม็ดแบบบางๆเลย
อ่าพี่เจก็ดิก็ดินภูเขาไฟนั่นแหละ
ครับผมนี่แหละครับนี่คือศักยภาพของเขา
เออ
อะไรพอฝรั่งมาแดดออกเลย
ฝรั่งมาแดด พอแรงตัวนี้พอแรงมาแล้ว <laughs> มันยังไม่สุกที่ไหนหนูจะรู้เลยว่าลูกไหน่สุก
อากลางเดือนนี้ครับอันนี้กลางเดือน
อ้าวเหรอ
มันจะเหลืออยู่แค่สามต้นเองที่มีลูกเยอะๆ
ถ่ายรูปไหมลูก ป๊าดนี่ค่ะทุเรียนนะคะทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษบ้านเฮานะคะกันทรารักค่ะ ไปก็ไปถ่ายรูปลูก
อ๋อ มันเริ่มออกกิ่งออกมา อย่างต้นนั้นเกิดใหม่เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนเป็นเหมือนขึ้นมาครึ่งเดียวเป็นพุ่มครึ่งเดียว นั่นแหละครับนี่คือสาเหตุว่าทุเรียนชอบแดดชอบน้ำ
ป๊าดทุเรียนภูเขาไฟนะคะนี่
จ้าจ้า
เหมือนออนซอนพูนมันนะโอ้
ต้าไม่เห็นจ้า
ถ่ายตอนแกะเฉยๆไปดู
เนี่ยบุ๋มอยู่นี่พอดี
ค่ะ
เขามาเที่ยวชมก็เลยมีลูกผ่าให้ชิมดูนี่
ปลูกกี่ปีแล้วนี่คะได้กิน
อ่าอ่าอ่า
ถึงสิบไหม
แค่นี้ อันเนี้ยแกะบุ๋มแกะให้เขาทานก่อนพอก่อนที่มือวาง
อันนี้กี่ปีคะนี่
อ่าอันนี้ได้ต้นสิบปีมีต้นสี่ปีก็กินได้อร่อยเท่ากัน
สิบปี ป้าสี่ปีกินได้แต่ลูกแรกน่าจะหวานเนาะ
อันนี้ชิมได้เลยครับชิมเลยครับชิมเลยครับแบ่งกันชิมเลยครับ
ป้า
ชิมเลยครับ ใช่ Try to test
จ้ะ พี่เจอยาก test ไหม
test test
test test
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ถึง
try try
test test ให้ให้ให้ฝรั่งบอกนะว่าอร่อยไม่อร่อย
ให้เขาพูดเองครับ ทุเรียนที่นี่จะไม่เหมือนทุเรียนที่อื่น
ให้เขาพูดเอง แกะเป็นไหมล่ะ
ไม่เคยชิมแต่ทุเรียน
นี่นี่เมล็ดเล็กๆเห็นไหมเมล็ดเล็กๆอ่ะ
อ่านั่นแหละเอาเลยกินเลยมันเล็กเล็กนิดเดียว
อืม
ว้าว
อ่ะหอม
ว้าวเหลือสองลูกครับซื้อกลับบ้านได้
หอม จ้ะจ้ะ
อืม
หอม
<laughs> ว้าว
ไหน
อืม
อ่ะคุณแม่คุณแม่คุณ
อยากกิน
อืม
แม่ชิมครับ นี่คุณแม่มาทั้ง
อืม
หอมใช่ไหม
หอมใช่
อยากชิมนิดหน่อย
อยากชิมนิดนึงเหรอแล้วบัน อ่ะอร่อยไหมลูก
ไม่ไม่เอาเลย
แฟนผมบอกว่าขอห้าดาวก็พอ
โอเคแซ่บ
ขอห้าดาวก็พอแล้ว <laughs> ไม่ขอเยอะ
ขอห้าดาวในไหนอ่ะ ใน Google Map ใช่ไหมเข้าไปกดให้หน่อย
จ้ะ
อันนี้ครับ
อืม
อร่อยอ่ะ
อาหยิบชิมครับ
อร่อย
แบ่งชิมได้
วิกเตอร์จะกินเหรอลูกมากินกับมาม่ามาแบ่งอันนี้แบ่งให้คนอื่นกินด้วยมา
ไม่เยอะมาก
อืมอร่อย
แล้วก็ได้มันแบบนี้
เหลือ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 สองลูกให้ซื้อกลับบ้าน
เหลือนิดนึง
เพราะลูกที่ชิมนี่คือจริงๆก็คือห้าร้อยบาทนะ
โอ้ยอันนี้มัน
อันนี้มันเยอะอ่ะ
ครับ แต่ว่าต้นทุนเราถ้าคิดเป็นเงินทุกลูกอ่ะ มันก็ไม่ได้ไง
อิ่มมาแล้วกลับบ้านแล้ว
อิ่มแล้วกลับบ้านแล้ว
ไอ้มันแบบนี้มาม่า
เด็กๆปิดรั้ว
มาให้มันเป็นแบบนี้
อืม
ให้มัน
โอ้ยได้กินไหมแล้ววันนี้อ่ะ
หิวหิวเหรอครับ
เป็นไงครับ อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อย
เหลือสามลูกครับ เหมากลับบ้านได้เลยครับ
แบบอร่อยนะคะนี่
สุกทานได้ ทุเรียนข้อเสียของทุเรียนที่นี่ก็คือเนื้อเยอะเม็ดเล็ก
เอา
พอดีครับ
อ๋อข้อดีเหรอ
ข้อดี ข้อดีชั่งน้ำหนัก
นะผมไม่นึกว่าข้อเสีย
ชั่งน้ำหนักเอ้ยอะไรนะข้อเสียชั่งน้ำหนักเม็ดขายไม่ได้
ใช่ข้อนึกว่าข้อเสีย
ก็ไปได้ อันนี้โลละสี่สิบบอก
จ้าเงาะโลละสี่สิบเราโลละร้อยหนึ่งลูก
เรื่องเสมอเลย
โอ้ทุเรียนสวยนะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ค่ะ
<laughs> จ้าเดี๋ยวเบิ่งยางยางส้มๆก่อน ทุเรียนนะคะนี่
เลยแต่ก็ยัง
มังคุดถุงเจ้าบาทเนี่ยค่ะนี่
ถุงละห้าร้อยจ้าลูก
ประทัดถุงละห้าร้อย
จากสวนค่ะ
อันนี้จักโลนี่ค่ะ
สิบจ้ะสิบได้ค่ะ
โอ้สิบ มีนาแล้วตัวสิบโล
สิบกิโลตัวนี้
ถุงละค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
อ่า
ห้ากิโล
โลปกติโลจักบาทค่ะ
โลละห้าสิบบาท
อ่า
ซิมได้
จ้าจ้า ทุเรียนเนี่ยค่ะโลจักบาท
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ โอ้แบบใหญ่เนาะลูก
แบบเนี้ยเออคู่ใหญ่เลย
โอ้ก็ใหญ่เลย
เออ
ป๊าด
ร้อย
ดูหน่อย ใหญ่มาก เดี๋ยว เนาะเงาะฝรั่งน้อยนา
ไม่นานเนื้อค่ะ
บอกเขียบ บอกเขียบหนังบอกคะ
เนียนค่ะ
ขายจากไหนคะบอกเขียบหนัง
โลละห้าสิบบาทจ้า
โลละห้าสิบ
จ้าอันนี้สุกอันนี้ยังไม่สุก
อ่ะเท่ากรุงเทพ อันนี้เป็นน้อยนาหนังใช่เอาโลนึงเลยค่ะนี่อันได้สุก
ค่ะสุกค่ะ
นี่
จ้า
เลือกเลือกได้บ่
ได้ค่ะ
พี่เจพี่เจเลือกเองได้แต่อันนี้มันสุกแล้วเขาบอก
สุกทานได้เลย
จ้ะพร้อมทานเนาะ
จ้าพร้อมทานอันนี้สองวันวันสองวัน
อืมเลือกเลย
ที่เพิ่นมาเมื่อกี้นี่พระอาจารย์อยู่ชลบุรีนะพี่เพิ่นได้เพิ่นได้ชิมรถตู้หนึ่งเพิ่นเอาไปชิมที่เมืองแล้วเพิ่นกลับเพิ่นไปชลบุรีแล้ว
ห้าสิบบาทป้าตั้งผุดกับทุเรียนอีกใช่ตอใหญ่ค่ะ
น้อยเดียวค่ะชิมดูได้บ้างหวานค่ะ
อันบอกบ้างคูดถุงจักบาทค่ะนี่
ถุงละร้อยบาทได้กินทุกลูกค่ะ
เอาคือวางสัน
ใช่ค่ะชิมดูได้นะคะ
<laughs> คือวางสันดูกินดู
บอกว่ามันเป็นมังคุดคัดพิเศษไงเราจึงกล้ารับประกัน
อ่ะ อืมคอยไปขออันลูกกรอบนอกนุ่มในไปมันบ่ค่อยหอมไหม
มันบ่แซ่บมัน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 บ่ได้ความหอมละมุนไงมันต้องกินเนื้อเนียนละมุน
เออ แมน อืม
และคุณก็จะลืมฉันไม่ลงเลยมันโคตรอร่อยจริงๆหอมจริงๆ
ใช่ฝุ่นอุ้ย อืม
นี่นี่เดี๋ยว
เทสเทสนะคะนี่ปาดอืมอืมหวาน
หอมมาก
อืม
โคตรอร่อยบอกเลยกินภูเขาไฟหอมละมุน
อืม แบบนุ่มเนาะ
ใช่มันจะนุ่มเนียนเนื้อมันเนียน
นุ่มหอมนุ่มนุ่มลิ้นมากเลยค่ะเนี่ยอ๋อ
หวานเนียนภูเขาไฟกินให้สุกหน่อยมันจะได้ความหอมละมุนกลมกล่อม
อืม แบบแซ่บเลย
เห็นเม็ดมันไหมเห็นไหมเม็ดจะรีบนิดเดียวเป็นทุเรียนที่แก่จัดมากค่ะโดยธรรมชาติไม่ได้ป้ายน้ำยาอะไรเลยใช่ค่ะ
อืม บอก อืม
นี่แหละใครที่ยังไม่ได้ลิ้มลอง
เม็ดเม็ดป๊าดเม็ดเล็กๆเองค่ะนี่หอมเนียนอร่อยมากค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่นี่สามสี่ล้านนี่เราเรารับประกันให้ลูกค้าเพราะว่าสินค้าเราดี
อืมกินหมดทุเรียนเสยอร่อยไหมลูกอืม
Откатим.
อืมมิเตอร์ทำอะไรอ่ะ
กินครับ
ข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> เอาข้าวเหนียวมากินกับทุเรียนเลย
Это банановый.
อืมมันเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะ
ขอให้มันเปรี้ยวนิดนึง
อืมดีแล้วหวีผม <laughs> หวีผมดีๆเอากรรไกรมาตัดผมหน้ามา
เอ้ย
อืม
เอซิมิโก Otra vez, Víctor.
เอาร้องเพลงสิ
¿Te gustaría? ¿Sí, Nico?